สวัสดีค่ะค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้กิ่งก็จะมารีวิวภาพยนตร์ Dune Part ทู นะ ก็เรียกว่าเป็นภาคต่อที่หลายๆคนรอคอยนะคะ ซึ่งเรื่องเนี่ยเขาก็จะเล่าต่อเนื่องมาจากภาคแรกแบบต่อกันเลยนะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนดาวอาราคิสแทบจะทั้งเรื่องเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยกิ่งจะรีวิวความรู้สึกหลังดูก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะไปคุยเมาส์มอย spoil กันนะคะ สิ่งที่กิ่งรู้สึกประทับใจเลยนะ ก็คือ part เนี้ยมันเป็นอะไรที่ดูง่ายกว่า part แรก ในกรณีที่คุณดู part แรกเข้าใจแล้วนะคะ เพราะว่า part หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนเกริ่นเนอะเรื่องราวของจักรวาล Dune ว่ามีลัทธิความเชื่อการปกครองระบอบการเมืองแบบไหนบ้างนะ แล้วถ้าคุณดู part หนึ่งมาแล้วแล้ว get พอเข้าใจเนี่ยนะคะ part สองเนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องล้วนๆเลยนะ ซึ่งเขาเล่าได้ดีมากๆ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะคะ เพราะว่าหนังเนี่ยมันนานนะประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีนะ แต่ว่าเราเนี่ยกลับไม่รู้สึกเบื่อเลยนะคะ เรียกว่าตรึงคนดูได้แบบอยู่หมัดเลยนะ ไม่มีความรู้สึกตรงส่วนไหนที่มันน่าเบื่อเลยทั้งๆที่หนังมันยาวมากอะดูจบยังรู้สึกว่าเอยอยากจะดูต่ออีกนิดนึงอยากรู้เรื่องราวต่ออีกนิดนึงเลยนะคะ โอ้โห เรียกว่าผู้กำกับเขาทำได้ดีมากๆในเรื่องนี้นะ แล้วก็เขาไม่เล่าดราม่าให้มันเว่นเวอร์นะคะ คือมันมีเรื่องราวดราม่าแหละ แต่เขาไม่ทำให้มันเว่นเวอร์จนเกินไปอะ่ะ คือมันจะเล่าเรื่องไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ เขาก็จะมีเรื่องที่จะต้องเล่าเยอะทีเดียวนะใน part นี้นะคะ ถามว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันแบบเล่าได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่มีจุดที่น่าเบื่อเลยนะ แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือบางทีเนี่ยมันรวบรัดไปพอสมควรนะคะ คือไม่สามารถ take time นะคะ หรือใช้เวลาอยู่กับซีนใดซีนหนึ่งได้ได้นานมากจนเกินไป หรือเรื่องเล่าที่ต้องการแบบสื่อกับผู้ชมอะอย่างเช่นเรื่องราวความรักของพระเอกกับนางเอกเนี่ยนะคะ มันก็จะต้องแบบใช้เวลาแค่ประมาณนี้นะคะ ทั้งๆที่ถ้าเล่ามากกว่านี้เนี่ยมันจะทำให้รู้สึกอินและ Impact ในช่วงท้ายได้มากขึ้นนะ แต่ก็เวลามันไม่พอนะคะ มันมีเรื่องที่จะต้องเล่าเยอะมากๆเลยใน part นี้นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยกิ่งค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ คือกิ่งเข้าใจในเงื่อนไขของเวลาของภาพยนตร์นะว่า มันไม่สามารถที่จะเล่าได้แบบไปถึงสามชั่วโมงกว่า แต่เอาจริงๆนะเล่าอีกต่ออีกสักสิบหรือสิบห้านาทีเนี่ยกิ่งก็นั่งดูได้เพลินๆเลยนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจได้นะว่าในมุมคนทำภาพยนตร์เนี่ยเขาก็ไม่ต้องการให้หนังมันยาวจนเกินไปนะคะ ซึ่งหนังก็ทำได้ดีนะว่าแม้บางฉากจะไม่รู้สึกว่าอิ่มมากนักนะ อย่างเช่นพวกฉากแอคชั่นเนี่ยบางบางซีนเนี่ยในช่วงท้ายๆนะคะ ที่มันเป็นฉากใหญ่ๆ องค์ใหญ่เลยอะ่ะ มันยังดูรีบไปนิดนึงนะ เออ มันยังทำให้อลังได้มากกว่านี้นะคะ ในเรื่องของงานภาพนะคะ มุมกล้องต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าหูสิบสิบไปเลยนะ บอกเลยว่ามันสวยงามมากๆนะคะ มันทำให้เราเพลิดเพลินนะคุณสามารถไปเสพงานภาพ แม้ว่ามันจะมีแค่ทะเลทราย ซึ่งมีโทนสีแทบจะเป็นโทนสีเดียวก็คือสีของทะเลทรายนะคะ แต่มันสวยงามนะ มันเป็นงานศิลป์อย่างหนึ่งเลยนะคะ คือเข้าไปดูนี้บอกเลยว่าเพลิดเพลินนะ ใครที่มารอสตรีมมิ่งเนี่ยบอกเลยว่าเสียของนะคะ เข้าไปดูในโรงดีกว่านะ ฉากที่กิ่งรู้สึกชอบนะคะ อีกฉากหนึ่งที่กิ่งรู้สึกว่าหูมันถึงใจดีก็คือฉากที่พระเอกขี่หนอนนะ อันนี้ยังไม่ spoil นะ ยังไม่ spoil อันนี้พูดได้เพราะมันอยู่ในตัวอย่างนะคะ คือมันอลังมากแล้วมันบิ้วมาดีนะ เออเอาเป็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาเล่าไม่ค่อยรีบมากนะ ก็เลยทำให้มันบิ้วมาดีพอมาพอมีฉากแอคชั่นมันก็เลยรู้สึก impact นะคะ เรียกว่า perfect เลยนะ สิบ สิบ ไปเลยนะคะ ก็นักแสดงเนี่ยโอ้โหคือนักแสดงแสดงดีมากๆนะคะโอ้โหเรื่องนี้คน cast cast มาอย่างดีนะ ไม่ว่าจะเป็นบทหลักๆนะอย่างแม่ของพระเอกก็คือเจสสิก้านะที่แสดงโดยรีเบคก้า เฟอร์กูสันนะคะ และบทของพระเอกนะคะ คือทิโมธีเนี่ยแสดงได้แบบโอ้โห มีพลังนะคะ แสดงเก่งจริงๆ ต้องยอมรับว่าเขาเป็นนักแสดงอายุน้อยที่มีฝีมือเลยนะ แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ มี charisma มากๆอ่ะสิบสิบไปเลยนะ อืม เป็นบทบาทที่ยิ่งกว่าแจ้งเกิดอีกนะคะ ยอดเยี่ยมนะสำหรับทิโมธีนะคะ ส่วนนางเอกของเรานะคะ คือชานีเนี่ย เซนเดย่าก็แสดงบทบาทนี้ได้เหมาะมากๆเลยนะ คือมันดูแบบลุย มันดูเป็นชานี้มากๆเลยอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าแสดงได้สิบสิบเหมือนกันนะ คือนักแสดงนำเนี่ยให้คะแนนเต็มหมดเลยนะคะ ทำให้เรื่องราวเนี่ยมันขับเคลื่อน ทำให้เรารู้สึกอินว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครนั้นแบบจริงๆเลยนะ แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างนะคะ ก็คือเรื่องราวหรือบทภาพยนตร์ที่เขาเล่านะ ก็อย่างที่รู้นะคะว่า เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้มันทำมาจากนิยายอีกทีเนอะซึ่งนิยายเนี่ยกิ่งไม่เคยอ่านนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเบสของเรื่องราวหรือบทภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องราวการเมือง มากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องราวการเมือง การแย่งชิงอำนาจนะ เป็นเรื่องของความเชื่อคำทำนายนะ เป็นส่วนผสมที่ถ้าใครชอบไซไฟแฟนตาซีเนี่ยก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้นะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันมีความไซไฟน้อย แต่มีความแฟนตาซีเนี่ยเยอะ มีความการเมืองเนี่ยเยอะนะคะ ถ้าเทียบกับหนัง แนวนี้นะ แนวไซไฟแฟนตาซีอย่าง Star Wars นะคะ ก็ต้องบอกว่า Star Wars เนี่ยมีความเป็นไซไฟแฟนตาซีการเมืองสงครามเหมือนกันนะ แต่ว่าจะมีการ balance กันนะคะ ระหว่างไซไฟเรื่องราวการเมือง เรื่องราวการทำสงคราม แล้วก็เรื่องราวแฟนตาซี มันจะมีความดูง่าย มันมีความกลมกล่อมมากกว่า แต่ Dune เนี่ยจะเป็นอะไรที่ออกไปทาง นะคะแฟนตาซีออกไปทางการเมืองเยอะมากนะคะ ทางไซไฟเนี่ยโอ้โหนิดหน่อยเองนะ น้อยมากๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบดูหนังแนวการเมืองแนวแฟนตาซีจ๋าๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะอาอาจจะมีคนที่ไม่ถูกจริตก็ได้ แต่ถ้าใครชอบนะคะ เรื่องราวแนวๆนี้นะ แนวๆการเมืองการแย่งชิงอำนาจในแนว ความเชื่อคำทำนายแฟนตาซีแบบนี้เนี่ยก็น่าจะชอบเรื่องนี้เลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจักรวาลนะคะที่มีความเป็นภาพยนตร์มหากาพย์เรื่องใหม่อีกเรื่องนึงเลยนะหลังจากเราไม่ได้มีแนวมหากาพย์เนี่ยมานานแล้วนะคะซึ่งงานสร้างของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆและมีความพิถีพิถันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานภาพต่างๆเรื่องของเพลงประกอบนะคะหรือ sound effect งาน sound เนี่ยบอกเลยว่าสิบ สิบเลยคือดีมากดีมากจริงๆคือเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะมัน perfect ในหลายๆด้านเลยนะคะคิดว่าเขาต้องกวาดรางวัลเยอะแน่ๆนะบอกเลยนะเราจะพูดถึงเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นใน Dune Part ทู กันนะก็จะ spoil นะคะใครยังไม่ได้ดูแล้วไม่อยากรู้เนื้อเรื่องนะ ก็ข้ามไปก่อนนะคะแต่ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องก็มาคุยมาเมาส์กันนะสิ่งที่อยากพูดถึงเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องราวความรักนะคะของพอลกับชานี่นะ คือแม้ว่าอย่างที่กิ่งบอกว่ามันจะเล่าสั้นนิดหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าเขาต้องการรวบรัดไปเล่าเรื่องราวอื่นๆที่มันมีอีกเยอะเลยนะคะอันนี้ถือว่าทำดีใช้ได้นะดีพอสมควรนะคะ ไม่ได้แย่นะอ่าแต่จริงๆแล้วอะถ้ามันมีเวลาที่จะเล่ามากกว่านี้อาจจะทำให้เราอินมากกว่านี้เนอะพอเรื่องราวในตอนท้ายเนี่ยคือพระเอกก็เหมือนหักอกชานี้พอสมควรนะคะ การที่เลือกเส้นทางอำนาจของพระเอกเนี่ยมันมันก็มีความจำเป็นน่ะมีความจำใจที่จะต้องเลือกทั้งที่พระเอกก็พยายามหลีกเลี่ยงมานะเพราะรู้ว่า คือเขามีนิมิตที่จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะคะแต่มันก็เป็นเส้นทางที่เขาจำเป็นจะต้องเดินและจำเป็นจะต้องเลือกอะเพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆถูกกดขี่แบบนี้นะคะก็คงต้องถูกฆ่าตายไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะต้องเป็นทางนี้แหละที่พระเอกจะต้องเลือกนะถ้าในเรื่องของความเชื่อนะคะที่หนังเล่าที่บทของหนังใส่มาเนี่ยกิ่งบอกเลยว่าอันนี้ดีมากสิบ สิบไปเลยนะได้คะแนนเต็มไปเลยนะคะคือเขาเนี่ยบิวมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะตั้งแต่ลัทธิของเหมือนลัทธิแม่มดเนื้อของเบเนเจสริตนะคะคือทำให้เราอินเลยนะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยคือกลุ่มคนที่มีการชักใยอยู่เบื้องหลังการเมืองนะการตัดสินใจที่จะทำสงครามต่างๆเนี่ยมีกลุ่มเบเนเจสริตเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะคะเพียงแต่ว่าใครนะคะจะทำได้เด็ดดวงมากกว่ากันอ่าใครเนี่ยเล่นกับความเชื่อได้มากกว่ากันซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแม่ของพระเอกอย่างเจสสิก้าเนี่ยนะคะทำได้ประสบความสำเร็จมากกว่านะ <laughs> เรียกว่าเป็นคนที่กุมชัยชนะนะคะเลือกข้างที่ถูกนะแน่นอนแหละเลือกข้างตัวเองลูกตัวเองนะคะแล้วก็รู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะพูดง่ายๆก็คือญาณหยั่งรู้ของแม่พระเอกเนี่ยก็สมฐานะการเป็นแม่ใหญ่คนใหม่นะ <laughs> อยู่ฝั่งที่ที่กุมชัยชนะนะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะคะแล้วเธอเนี่ยก็เรียกว่าทำงานกับความเชื่อของคนเป็นนะรู้ที่จะใช้จุดอ่อนนะคะของคนที่มีความเชื่อมากๆอย่างกลุ่มเฟรเมนที่ซึ่งแน่นอนนะคะมันจะมีกลุ่มที่มีความเชื่อแบบไม่โงหัวเลยนะกับคนที่ไม่ได้มีความเชื่อมากขนาดนั้นอย่างชานิที่เป็นแฟนพระเอกนะอันนี้เนี่ยเจสสิก้าก็ทำได้สำเร็จนะคะก็เลยได้กลายเป็นแม่ใหญ่คนใหม่นะ และลูกชายนะคะก็ได้กลายเป็นองค์จักรพรรดิองค์ใหม่นะจริงๆพอเนี่ยคือพยายามที่จะไม่เข้าสู่อำนาจนี้นะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะมันเป็นเส้นทางที่จำเป็นสำหรับพระเอกนะแม้กิ่งจะไม่ค่อยชอบนะในตอนท้ายที่แบบ <laughs> พระเอกจะต้องแบบไปแต่งงานกับคนอื่นอย่างเงี้ยทั้งๆมาบอกรักชานีนะแต่ต้องไปแต่งงานกับองค์หญิงนะคะเพื่อที่จะได้ขึ้นสู่อำนาจเป็นองค์จักรพรรดิองค์ใหม่นะแต่กิ่งก็แอบแบบรู้สึกว่าแอบแช่งนิดนึงนะว่า ก็ขอให้พระเอกโดนหนักๆหน่อยคือรู้ว่าว่ายังไงพระเอกก็สู้ชนะอยู่แล้วปะเออคือตอนที่จะต้องสู้กับคนที่หัวโล้นๆน่ะนั่นแหละ <laughs> รู้อยู่แล้วแหละว่าพระเอกก็ต้องชนะอยู่แล้วนะ แต่ก็ขอให้โดนหนักๆหน่อยนะ <laughs> หมั่นไส้เล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็โดนจัดหนักจริงๆนะเรียกว่าปางตายเลยทีเดียวนะ แต่ฉากนี้ไม่เห็นใจนะไม่เห็นใจ แม้ชานี้เนี่ยจะดูก็เห็นใจพระเอกนะอืมคือชานี้เนี่ยฉากนี้แอบน่าสงสารเหมือนกันนะคะแต่เราคนดูไม่เห็นใจนะ <laughs> ก็ในเมื่อเลือกเส้นทางอำนาจนี้นะคะก็ไม่สวยหรูแน่นอนนะเส้นทางอำนาจเนี้ยบอกเลยว่าลำบากแน่ๆสำหรับพระเอกนะแต่ก็เข้าใจได้นะคะว่าพระเอกจำเป็นต้องเลือกเส้นทางนี้เนอะมันเป็นการแต่งงานในเชิงการเมืองอะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเข้าสู่อำนาจนะแล้วก็มีอำนาจในการที่จะใช้ทรัพยากรนะในฐานะจักรพรรดินะคะและยังมีอำนาจเพราะว่าเป็นผู้นำกลุ่มเฟรเมนนะคะเป็นผู้นำของดาวอาราคิสด้วยนะก็คือมีอำนาจเหนือทรัพยากรสูงสุดก็คือสไปซ์นั่นเองนะเรียกว่าอยากดู part ต่อไปเลยนะคะว่าพระเอกจะต้องไปต่อสู้กับอะไรบ้างนะเมื่อคนนะคะในกลุ่มเรียกว่าบ้านใหญ่เนี่ยไม่ยอมรับการขึ้นสู่อำนาจของพอลเนี่ยนะคะพอลก็เลือกที่จะใช้สงครามนะ ก็คือเลือกที่ใช้กำลังในการปราบปรามนะคะสงครามเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้น part นี้แหละนะคะก็ทำให้นึกถึงแอนนาคินตอนเข้าสู่ด้านมืดเลยนะ <laughs> เอออะไรอารมณ์นั้นเลยนะคะประมาณนั้นเลยคือเขาเลือกที่จะเล่าเรื่องของพอลอาเครดิสมาตั้งแต่เริ่มต้นนะไม่ใช่เล่าตอนที่เป็นจักรพรรดิแล้วนะคะเออเล่าตั้งแต่เริ่มเลยว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงเข้าสู่อำนาจนะและเป็นจักรพรรดิองค์ที่ยิ่งใหญ่มากๆได้นะคะก็เรียกว่าเล่าเกริ่นมาตั้งแต่แรกเลยไม่ต้องไม่มีการย้อนหลังอะไรแล้วนะก็น่าจะเป็นไตรภาคหนึ่งที่สนุกเลยทีเดียวนะคะตอนต่อไปเนี่ยเรื่องราวทางการเมืองนะคะการในการขึ้นสู่อำนาจของพอลเนี่ยต้องมันแน่ๆนะก็รอดู part สามต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็มาพูดคุยเมาท์มอยกันไว้ด้านล่างได้นะและถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะเวลากิ่งลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆนะแล้วกิ่งก็จะหาหนังแล้วก็ซีรีส์เนี่ยมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ